กลับมาต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราถึงหน้าที่นี้เนาะ ก็คือการที่เขาทำการเพิ่มความเข้มข้นของ A ลงไปเนาะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ อีกหน้าหนึ่งหน้าที่ 34 นะคะ เขาทำการลดความเข้มข้นของ C ลงบ้างล่ะ ปฏิกิริยาจะไปทางไหนเนาะอันนี้ก็คือตัว C เราลดความเข้มข้นมันลง ดังนั้นฝั่งด้านหน้าหรือสารตั้งต้นนะคะ ก็ต้องวิ่งเข้ามาช่วยเนาะ ดังนั้นปรับสมดุลโดยการเลื่อนเข้ามาข้างหน้านะคะ มาช่วย ดังนั้นปฏิกิริยาก็เลยจะไปด้านหน้านะคะ ดังนั้น นักเรียนก็มาดูว่าแต่ละอันจะเป็นอย่างไรบ้าง ครูขอมาดูที่ C ก่อน เพราะเขาบอกว่า C ลดลง ดังนั้น C ก็เลยจะลดลงแบบนี้ ฟึบแบบนี้เลยนะ แล้วก็ถูกเลื่อนเข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้นตัวเขาก็จะค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็จะไม่สูงเท่าอันเดิมเนาะนะคะอันนี้ขอแบ่งช่วงเหมือนเดิมเนาะ แบ่งช่วงระหว่างช่วงสมดุลเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงรบกวนสมดุล แล้วก็สมดุลใหม่เนาะนะคะ คราวนี้ต่อไปตัวอื่นล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมดุลเลื่อนไปข้างหน้า แสดงว่า A กับ B ต้องเข้ามาช่วย C ถูกไหมคะ ดังนั้นพอเข้ามาช่วยตัวเขาก็จะค่อยๆลดลงนั่นเองเนาะขอเป็นสี ปึ๊บแบบนี้นะคะตัวนี้ก็เช่นกัน B ก็เช่นกันนะคะ ก็จะได้กราฟประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จบแล้วเนาะในเรื่องของสมดุลเคมีนะคะ ที่ทำการรบกวนสมดุลโดยการเพิ่มความเข้มข้นหรือลดความเข้มข้นนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่ 2 ก็คือ การรบกวนสมดุลโดยใช้ความดันนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะความดันเราจะใช้เฉพาะสถานะแก๊สเท่านั้นนะคะ แก๊สเท่านั้นเนาะ โดยนะคะเขาบอกว่าการรบกวนสมดุลที่เกี่ยวข้องกับความดันจะมีอยู่ 2 กรณีเนาะ กรณีแรกนะคะเขารบกวนโดยการเพิ่มความดันของระบบ ให้นักเรียนจดไปเพิ่มหน่อยว่าการเพิ่มความดันของระบบทำได้ด้วยการอีกวิธีหนึ่งก็คือการลดปริมาตรนะคะ ดังนั้นให้ถือว่ามันเป็นความหมายเดียวกันนะ การที่เขาลดปริมาตรก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความดันเนาะ หรือการเพิ่มความดันก็สามารถทำได้โดยการลดปริมาตรนั่นเองนะคะ โดยถ้าสมมติว่าเขาลดปริมาตรลงหรือเพิ่มความดัน สมดุลจะเลื่อนไปทางไหนล่ะคะ สมดุลจะเลื่อนไปทางแก๊ส โมลแก๊สน้อยค่ะ จดตรงนี้ก็ได้เนาะ สมดุล จะเลื่อน ไปด้าน ที่ โมล น้อยนะคะ โมลน้อย โมลที่เป็นโมลของแก๊สเท่านั้นนะคะ ไม่นับโมลชนิดอื่นเนาะ โมลก็คือตรงเลขข้างหน้าเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เลขข้างหน้าสมการนะคะ เลขสัมประสิทธิ์นั่นเองเนาะ นะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือการลดความดันเนาะ หรือว่าวิธีการของมันก็คือทำได้โดยการเพิ่มปริมาตรนะคะ การเพิ่มปริมาตรหรือการลดความดันนะคะ สมดุลนะคะ จะเลื่อนไปทางโมลแก๊สมากค่ะ ยังไงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ เวลานับโมลขั้นแรกต้องนับโมลก่อนเนาะ ฝั่งด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ด้านสารตั้งต้นมีโมลเท่าไหร่คะ นับแบบนี้เลยเนาะ ก็คือ 2 บวกกับตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีก็คือเลข 1 ก็คือกี่โมลลูก 3 โมลนะคะ ส่วนด้านผลิตภัณฑ์ก็คือกี่โมลคะ มีเลขอยู่แล้วก็คือ 2 โมลได้เลยเนาะนะคะ ดังนั้นฝั่งสารตั้งต้นโมลมาก ผลิตภัณฑ์โมลน้อยเนาะ ก็จะดูว่าจะชี้ไปทางไหนนะคะ อันแรกเขาบอกว่าเพิ่มความดันเนาะ เพิ่มความดันหรือลดปริมาตรนะคะ เพิ่มความดันก็ไปทางโมลอะไรลูก เพิ่มความดันไปทางโมลน้อยเนาะ โมลน้อยก็ต้องไปด้านหน้านะคะ ก็คือชี้ไปนี่ ชี้ไปทางนี้ก็คือโมลน้อยนะคะ ดังนั้นการลดความดันก็ต้องไปหาเจ้าตัวโมลมากก็คือย้อนกลับนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเขาบอกว่าต้องการให้สมดุลเลื่อนจากซ้ายไปขวาหรือไปข้างหน้าก็ต้องทำการอะไรคะ เพิ่มความดันนั่นเองเนาะ หรือว่าการลดปริมาตรนะคะ ลด V โอเค อันนี้ก็คือเรื่องแก๊สง่ายมากเลยนะคะ แล้วถ้าสมมติตัวอย่างนี้นะคะ EX A นะคะ บวก B บวก C นะคะ ได้เป็น D 2D แล้วกัน ครูบอกว่าครูทำการเพิ่มความดันเข้าไป สมดุลจะเลื่อนไปทางไหนคะ สังเกต นับโมลสิ อันนี้โมลเท่าไหร่คะลูก ใครตอบ 3 ผิดนะคะ 3 นี่ผิดเลย เพราะอะไร นักเรียนครูบอกว่าเราจะต้องดูสถานะอะไรเท่านั้นคะ สถานะแก๊สนั่นเองเนาะ ดังนั้นตัวนี้ของแข็งเรานับไหมคะ ไม่นับ เรากาทิ้งไปเลย ดังนั้นโมลสารตั้งต้นก็จะเป็น 2 โมลผลิตภัณฑ์ก็เป็น 2 ถ้าโมลมันเท่ากันไม่ว่าเราจะเพิ่มหรือลดความดัน ไม่มีผลกับสมดุลค่ะ ไม่มีผลกับระบบนะคะ เพราะว่ามันเท่ากัน โมลเท่ากันนะคะ จำไว้เนาะ โอเค อันนี้เราก็จบแล้วนะคะ ในเรื่องของการรบกวนความดันนะคะ เหลือ part สุดท้ายก็คือการรบกวนสมดุลโดยการปรับเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ ก็คือตรงนี้ในหน้าที่ 35 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในกันใน part ถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ